สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูนุชนะคะ ในวิชาเตรียมความพร้อม RT ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเด็กๆ วันนี้ครูนุชนะคะมีเรื่องการอ่านคำนะคะ จะมาสอนเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำกันในชั่วโมงด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ชุดที่2นะคะ เรื่องการอ่านคำวันนี้ที่เราจะเรียนกัน คำแรกเด็กๆอ่านตามคุณครูนุชด้วยเลยนะคะ ลูกไก่ คำที่สอง ประสา คำที่สาม หากิน คำที่สี่ จับใจ คำที่ห้า จดจำ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านสะกดคำชุดที่สอง คำที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆลอกคำที่หนึ่งลงไปในสมุดได้เลยนะคะ เขียนตามคุณครูได้เลยค่ะ คำที่หนึ่ง ลูกไก่อ่านว่า ลออูกอลูก กอไอไก่ไม่เอกไก่ ลูกไก่ เด็กๆเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปคำที่สองต่อเลยนะคะ คำที่สอง ประสา อ่านว่า ปรอะประ สออาสา ประสา เด็กๆเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สาม จะกิน อ่านว่า จออะจะกออินอกิน จะกิน เด็กๆเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ต่อไปคำที่สี่นะคะ คำว่า จับใจ อ่านว่า จออะบอจับ จอไอใจ จับใจ เด็กๆเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายนะคะคำที่ห้า คำว่า จดจำ อ่านว่า จอโอดอจด จออำจำจดจำเด็กๆเขียนลงในสมุดได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆลอก คำ5คำนี้ลงในสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆลองมาฝึกอ่านคำตามคุณครูนะคะ การอ่านสะกดคำชุดที่2นะคะเด็กๆคำแรก คำที่1ลูกไก่อ่านว่า ลออูกอลูกกอไอไก่ไม่เอกไก่ ลูกไก่ เด็กๆอ่านตามครูได้เลยค่ะ คำที่2นะคะ ประสา อ่านว่า ปรอะประสออาสา ประสา ต่อไปคำที่3นะคะ จะกิน อ่านว่าจออะจะกออินอกินจะกิน คำที่4จับใจ อ่านว่าจออะบอจับจอไอใจ จับใจ คำที่ห้าจดจำอ่านว่าจอโอดอจดจออำจำจดจำ ค่ะเป็นยังไงคะสำหรับการอ่านคำวันนี้5คำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆกิจกรรมวันนี้นะคะครูนุชให้เด็กๆนะคะฝึกอ่านคำชุดที่2จำนวน5คำนะคะให้เด็กๆฝึกอ่านจนคล่องแล้วให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูประจำชั้นให้คุณครูประจำชั้นฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็มีเรื่องที่มาสอนเด็กๆเรื่องการอ่านคำให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันเพียงเท่านี้นะคะไว้ชั่วโมงหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ